ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ภารกิจนะครับ ก็สินำของนะครับ ซอยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย อยู่ในเขตตำบลวังทองนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าไฟไหม้บ้านเพิ่นครับ บ้านวังดารานะครับ หมู่ 2 ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง ก็อยู่ในโซนเดียวกันครับของตำบลนะครับ ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของทางพี่น้องทางบ้านผมนี่แหละ มื้อนี้มากับทีมงานครับ ผู้ซอย ท่าน สอบต. ผู้ทรงคุณวุฒิครับ เดี๋ยวนี้ก็เดินทางเข้ามาใกล้สิฮอดบ้านเพิ่นแล้วล่ะพี่น้อง ภารกิจเนาะ ซอยเหลือผู้เพิ่นประสบอัคคีภัยครับ เส้นทางคำชะโนดนี่แหละพี่น้อง อยู่ในวังทองนี่แหละครับ อาจจะย้อนแสงแน่ครับ ทีมงานครับ ทางหลังพี่แหละครับ
เออ มันสะท้อนแสง เอาเครื่องออกมา เอาออกมาสิ
นี่นะ เอาคือเอาตั้งเพื่อไว้บังข้างเดียวบัน เอาลง <laughs> เออ
ออกมา
ซ่อง เออ เป็นหมู่บ้านตำบลครับ ทางตำบลวังทองนี่ เป็นหมู่บ้านติดกันอยู่ห้าบ้านครับ กับเป็นบ้านหมู่ 2 ครับ วังดาราครับ ที่เพิ่นประสบภัย วางเมื่อวันที่ 20 เท่าไหร่ 24 บ่ หลังใดน้อบ้าน
ตรงไป
ตรงไปเห็นบ่
ตรงไปถึงศาลากลางบ้านแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้น
เอาก็สิตัดภาพไปพุ้นละครับพี่น้อง อันที่มันโดนครับ
ที่กี้ว่ารู้จักผู้กอกผู้ไส้ เดี๋ยวนี้จะหลงๆลืมๆไปแล้ว
โอ้ย บ้านมันก็ใหญ่ไปเรื่อยเนาะ
แต่กี้มาแต่ แต่สมัย 30 ปีขึ้นหลังนะ ขึ้นก็เอาเมียรถเตี้ย
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้มาซอยเล็กๆน้อยๆ ยาย นี่บ่ หลังนี่บ่ หลังใดครับ
ทางในไปเลย
ทางในบ่ จอดไสละรถบาดนี่ เอานี่ครับ ของที่นำมาก็มีสาดมีหมอนครับพี่น้อง เออ ทีมงาน เอาซองลงมาแล้วบ่ ครับ อันนี้ก็เพิ่งมาเดินทางมาฮอดเนาะพี่น้อง บ้านผู้เพิ่นประสบภัยก็อยู่ด้านในครับ อันนี้เพิ่นตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือนะครับ ด้านผู้ประสบอัคคีภัยครับ ในเขตตำบลวังทองเนาะนะครับ มื้อนี้ก็หลายๆ ท่านที่เดินทางเข้ามาเนาะนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายทางสภาพบ้านให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ อันนี้คือสภาพบ้านเนาะพี่น้อง
เป็นไฟ มันเป็นไฟพ่วงมาตัวนี้
ที่ถูกไฟไหม้ครับ บ้านเพิ่นบ่มีไฟฟ้าครับ บ่ได้ใช้ไฟฟ้าใช้นะครับ
ใช้ไฟพ่วง ต่อพ่วงเอา
บ่ได้ใช้เลยนะครับ นี่คือสภาพบ้านที่ถูกไฟไหม้เนาะนะครับ ก็เป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จากเหล่าหลวงหมู่ 3 ครับ พร้อมกับทางทีมผู้ซอย แล้วก็ สบต. หรือว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ นำมาซอยมื้อนี้เป็นสาดเป็นหมอนครับ เป็นเงินแน่นะครับเนาะ อันนี้คือสภาพบ้านที่ผู้เพิ่นประสบภัยนะครับ
หลังนั้นเนาะ หันจะไม่อิ่มเลย
ก็มีหลายๆ บ้านนะครับที่นำของมาซอยมื้อนี้เนาะพี่น้อง
คณะอุบาสกอุบาสิกา มอบปัจจัยซับน้ำตากับผู้ประสบภัยเด้อ จำนวน 3,000 บาท พร้อมด้วยเครื่องใช้ไม้สอย เครื่องเฮือนเครื่องซาน ขอให้ผู้ประสบภัยมีกำลังใจต่อสู้ปัญหาต่อๆ ไป อย่าสิท้อ อย่าสิถอย มีกำลังใจต่อไปเด้อ ที่โพสต์ก็ได้ เอา
อันนี้คือท่านพระครูวัดบุญมาวาสนะครับ นำมาซอยเหลือเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ถือว่าเป็นนำทีมเนาะนะครับ มื้อนี้ของท่านพระครูวัดบุญมาวาสนะครับ พร้อมพี่น้องวังสมบัติครับ มาเป็นนำหน้าก่อนเนาะ มื้อนี้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวแทนของเหล่าหลวงหมู่ 3 นะครับ ตัวแทนมื้อนี้เป็นผู้มอบก็คือ ท่านผู้ช่วยคุณประจักษ์เนาะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นตากล้องครับ ทางนี้ทางซ้ายกับทางขวามือนี่ก็เป็นเจ้าของบ้านผู้ประสบภัยนะครับ ใส่เสื้อสีฟ้า ถัดมานี่ก็เป็นท่านผู้ใหญ่สำลี จันทประทัดนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ 2 นะครับ ในเขตตำบลวังทอง พร้อมกับทางหลังกับท่าน สบต. คณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ทางทีมงานพี่น้องป้องปายเนาะ ที่มาซอยเหลือกัน มื้อนี้เป็นเงินจำนวนของเหล่าหลวงหมู่ 3 นี่เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ครับ 3,000 บาทนะครับ พร้อมสาดพร้อมหมอนเนาะ ถือว่าน้ำจิตน้ำใจส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ พิธีมอบกะเรียบร้อยเนาะครับ อันนี้คือน้ำจิตน้ำใจจากเหล่าหลวงหมู่ 3 ครับ ตำบลวังทอง ซอยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ พี่น้องนะครับ ครับ ครับ
ก็ 39 บอกเลขก็ 39
ครับ นี่คือของที่พี่น้องเพิ่นมาซอยเหลือนะครับ เป็นสาด เป็นหมอน เป็นพัดลม เป็นข้าวสาร เป็นน้ำครับ นี่
เป็นเครื่องดื่มน้ำดื่ม
ครับ เครื่องดื่มน้ำดื่ม ครับ เนาะ อันนี้ยายนี่เป็น
เป็นพี่อ้าย
เป็นพี่อ้ายผู้ประสบภัยเนาะ
จ้ะ อันนี้เป็นพี่สาวนี่จ้ะ
อันนี้พี่สาว
อ๋อ อันนี้เป็นพี่สาวเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ ครับ อันนี้เป็นพี่สาว
พ่อใหญ่หมดนี่แหละจ้ะ
เออ ครับ ครับ อันนี้คือผู้ประสบภัยเนาะ
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ ขอบคุณ
น้ำ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น้ำใจน้ำเล็กน้อยๆ เนาะ ครับ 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 อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ครับ ท่านผู้ใหญ่สำลีครับ สองเคสแล้วเนาะ ท่านผู้ใหญ่เนาะ มื้อนี้เนาะ กู้ปีนี้เนาะ
สองเคส ไฟไหม้สองเคส
สองเคส สองหลัง
มีงานที่สูญเสียคือกันล่ะผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ผู้ใหญ่บ้านบางเดือนที่แล้วเราก็สูญเสียลูกชายไปนะครับ
จิตใจยังบ่ทันได้
โอ้ย ก็ยังบ่ทันเที่ยงก็มาเกิดปัญหาของอยู่ลูกบ้านอีกเนาะครับ พี่น้อง อันนี้คือท่าน สบต. บ้านผมครับ ที่มานำกันครับ ครับ มามอบเงินนำกันเนาะ อันนี้คือท่านผู้ช่วยนะครับ ที่เป็นตัวแทนฝ่ายปกครองของหมู่ 3 เอา อันนี้ท่านคณะกรรมการหันหน้ามาแน่นี่ มานำกันครับ คณะกรรมการหมู่บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนั้นก็คณะกรรมการหมู่บ้านครับ ครับ มาหลายๆ ล้านเนาะมื้อนี้เนาะ ครับ บ้านก็สภาพคือยังผมไปถ่ายเบิ่งนั่นแหละครับ พี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
ครับ
นั่นล่ะ
ครับ เอา จังซั่นคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มื้อนี้ซอยเหลือพี่น้องในเขตวังทองนำกันนะครับ
ขอหาน้ำมาสู่กันกินบัดนี้
ฝากอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนี่เด้อครับ ขอเป็นสื่อเนาะ พี่น้องหลายๆ ท่านเนาะ ขออำลาพาจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ หวัดดีครับ